จากคนคนที่เคยมีใจกันอยู่ จากกันจนไม่มีเยื่อใยต่อกัน อยากลืมลืมทุกสิ่ง ลบล้างเรื่องวันวานแต่ว่า
อารมณ์ไหนเนี่ย
หากเราไม่เห็นกันคงลืมกันได้ฉันว่าเขาลืมฉันไม่ได้หรอกแกเออดูว่าเขาตามฉันมา
คนที่รัก ใกล้กันนั้นเจ็บไม่นาน
โอ้ ชีเจ็บไม่นานอะไรเนาะในตัว
เอากีตาร์มาให้หนูตัวอันนี้หนูว่างแล้วมา
ไม่เป็นไรหรอกให้พี่ถือไปเถอะ
เพราะว่าเมื่อกี้หนูไลฟ์
สมน้ำนาพี่ที่อยากมา
ฮะ
สมนาพี่น้องอยู่ไหนนะ
มานี่มานี่มาจริงๆมา
จะมานี่มัน
เอามาเอามา
คุณครูจะมาดูแลนักเรียนไม่ได้หรอกให้นักเรียน
เอามาเอามา
ไม่เป็นไร
หนูมือว่างแล้ว
หนักหนักหนักดนตรีดีกว่าหนักรัก <laughs> ดีกว่าหนักใจ
นี่พี่จำไว้ตรงนี้นะเนี่ย
โอ้ยพี่ไม่จำอะไรดอกอย่ามาบอกพี่จำหลายพี่มาคนเดียวดอกแถวนี้ เธอก็พูดอะไรให้มัน
แล้วออกไปมันก็จะเป็นทุ่งกว้าง
ฟังจักรยานเบิ่งเดี๋ยวก็มาตีบติ้ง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 ให้แกดอกนี่ <laughs> เมื่อกี้เดี๋ยวก็กระดาอีก
ไปเลี้ยวซ้ายจ้ะ
อ่ะไป เลี้ยวไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
แถวนี้สามารถมาเล่นน้ำได้นะจ๊ะ
เออ
ช่ว
ใส่บิกินี่นี่
งหน้าร้อน
ถ้าไม่ใส่บิกินี่พี่ไม่ลง
และนี่ก็ลงม้านะคะ
ฮะ
ถึงลงม้าแล้วก็ถึงสวน
ฮะลงมา
เนี่ยลงม้าพี่
ลงมาคืออะไร
ลงที่เขาเลี้ยงม้าไง
เล่นม้านี่เขาเล่นม้าหรือเลี้ยงม้า
เลี้ยงค่ะ
เออเล่นนึกว่าเล่นม้า
คนที่นี่ถ้าใครมีม้าก็คือคนรวยจ้ะ
เออฉันก็รวยคือกันแหละรวยความรัก
พี่หันไปดิ หันกล้องไปหามาลงม้า
หามาปะโอ้
เนี่ย
ชักก็มามีกันไหนไหนมีแต่อาคาร
มีแต่บ้านม้า
มีแต่อาคารเก่าๆ
เนี่ยค่ะ
นี่คือบ้านมา พึ่งก็มาตอมเนาะเห็นว่าฉันมีความหวานยังไง <laughs> เอาจริงๆนี่นะมารบกวนฉันอยู่นี่แหละมาวึงวึงวึง มาวึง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 ใส่ฉันอยู่นี่
เห็นติดว่ายังหวาน
มาแล้วเริ่มมาถึงสวนเขาเลยนี่นี่เอาโอ้แม่ก่อนเอาหันมาทั่วมาอธิบายให้เขาฟังหน่อยไปไหนนี่
อะไรคะ
ไปไหนนี่
มาสวนจ้าเชิญจ้า
มาถึงยัง
นี่เข้าซอยแล้วค่ะ
ชวนพึ่งก็มาหาฉันเห็นฉันมีแต่ความหวาน
เข้าซอยมาพี่กลับกล้องมาทางนี้สิคะ
ฉันก็ยิ่งแต่กลัวความหวานอยู่โอ้ย
พี่กลับกล้องขณะตอนถ่ายได้ไหม
ยิ่ง ไม่ได้กลับไปได้กล้องฉันนี่มัน
อ๋อ เหรอ
ฉันต้องเดินถอยหลังอย่างงี้
พี่หนูกลัวถ้าพี่ล้มไปอะหนู
อ่ะ เอาไม่ต้องล่มดอกฉันไม่ล่มดอก
นะมานี่ทางเข้าสวนจ้ะ
เพราะว่าฉัน ทางเขาสวนเอาแค่นี้ก่อนเนาะ หรือไง
แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยกลับกล้องมา ตามหลังหนูมาโอเค เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะคะขออนุญาตกลับกล้อง
เนี่ย ขอบคุณมากน้องเพน ยูทูบเบอร์ครูออที่อยู่ในหัวใจ นะที่ช่วยเหลือครูออแล้วก็ ไม่สามารถทำ YouTube ได้เลยถ้า
ทักได้พี่คนเก่งมา
ปราศจากคนนี้ นอกจากคนนี้ขอบคุณมากแล้วยัง
เชื่อหนูว่าพี่เก่ง
ช่วยสวนทำคลิปมาสวน ซึ่งมันเป็นอะไร มันเป็นบุญจัดสรรมันเป็นสัมพันธ์ทางบุญ
มาจ้าพี่จารา
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะมากลับกล้องมาค่ะกลับกล้องมา กลับกล้องตามหลังหนูมา